เหมียวร้องไง
อ้ว
ไอ้เรื่อง
อ้ว
ไอ้เรื่องไดโนเสาร์แล้ว เหมียวเสียงหายวะ เป็นไงเหมียวเหมียวเป็นไงคะลูก เหมียวเสียงหายเหรอเหมียวทำร้องไงเหมียวร้องไง
อ้ว
ไอ้เรื่องไดโนเสาร์แล้ว โอ้ยเราก็ไหนน้องพี แมวร้องไงนะครับ อุ้ย ตอนนี้เสียงมันอย่างนี้แหละ ฮะ
มันเหมือนไม่เสียงมันเหมือนดูเหมือนจะอ้วก
อ้าวเหรอ ไหนดูสิ เหมียวชื่ออะไรนะเหมียวชื่ออะไรนะ
เงิน
ไหนมาเรียกก่อนสิ
เงิน
เงินนะ
อือฮะ
ไหนอะเงินอยู่ไหนล่ะเนี่ย
นี่
เสียงมันไม่มีแล้วลูกมันจะกัดใครได้แล้วนะ เสียงไม่แล้ว เหมียวเป็นไงคะลูก เหมียวเสียงหายเหรอเหมียวทำร้องไงเหมียวร้องไง
อ้ว
ไอ้เรื่องไดโนเสาร์แล้ว โอ้ยเราก็ไหนน้องพี แมวร้องไงนะครับ อุ้ย ตอนนี้เสียงมันอย่างนี้แหละ ฮะ
มันเหมือนไม่เสียงมันเหมือนดูเหมือนจะอ้วก
อ้าวเหรอ ไหนดูสิ เหมียวชื่ออะไรนะเหมียวชื่ออะไรนะ
เงิน
ไหนมาเรียกก่อนสิ
เงิน
เงินนะ
อือฮะ
ไหนอะเงินอยู่ไหนล่ะเนี่ย
นี่
เสียงมันไม่มีแล้วลูกมันจะกัดใครได้แล้วนะ เสียงไม่แล้ว